ป่าไผ่ครับ ไทบ้าน ไทบ้านหยังก็
บ้านหนองฟ้าจ้ะ
บ้านหนองฟ้าเพิ่นปลูกป่าไผ่ครับ ได้นอน เก็บขายยามเช้าครับพี่น้อง บรรยากาศดีร่มรื่นครับ
แม่ซับได้จักโลบ่
ว่าปลูกมาได้จักจักปีแล้วก็พี่
สิบกว่าปีแล้วจ้ะ
สิบปีแล้ว เย็นดีครับ ได้หน่อมันได้ไว้ขายนำ ร่มรื่นดีครับครับพี่น้อง สวนป่าไผ่ มาครับ นำมาแปรรูปเป็นอาหารเหรอครับนี่ อุดหนุนเพิ่นมาครับ มาแซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้อง อืม
ช่วงมันเกิดหลายๆบ่ไปห้อยวัดได้ยายก็ได้
สวัสดีครับพี่น้อง หน่อไม้
มันน้อยๆ
หน่อของอิหยังก็ไผ่ตงหวาน
ที่จริงมันนอใหญ่
แม่นบ่แม่
กินแล้วแม่
ไผ่ตงหวานสายน้ำผึ้ง
จ้ะจะบอกกินแล้วแม่กินเขาเบิ่งในตอนเช้า
พอกินได้เลยเพิ่นว่าพี่น้อง
บอกยำเนี่ยมันบ่งามอ่ะน่ะ บ่งามไปแต่ว่าลำมัน
ลองลองเบิ่งครับ
ลองเบิ่งว่ามึงกินได้
ว่าปอกกินดิบได้เลย
บัดนี้บ่ให้มันยาวสิ
หวานไผ่ตงหวานสายน้ำผึ้ง อืม หวานอีหลีครับ
แม่ยายขี้ข้านยายก็ตำแก้วขึ้นดีๆแล้ว
อืม
แก้วประตูคือแก้ว
คันได้แก้วคันได้แก้วนี่เขาน่าจะเข้ากันเป็นตะไนพี่น้อง
ช่วงมันเกิดหลาย
สวัสดีครับพี่น้อง
วัดได้ยายก็ได้
หน่อไม้
มันน้อย
หน่อของอิหยังก็ไผ่ตงหวาน
ที่จริงมันนอใหญ่
แม่นบ่แม่
กินแล้วแม่
ไผ่ตงหวานสายน้ำผึ้ง
จ้ะจะบอกกินแล้วแม่กินเขาเบิ่งในตอนเช้า
พอกินได้เลยเพิ่นว่าพี่น้อง
บอกยำเนี่ยมันบ่งามอ่ะน่ะ ถ้าบ่งามไปแต่ว่าลำมัน
ลองลองเบิ่งครับ
ลองเบิ่งลองมึงกินได้
แล้วปอกกินดิบได้เลย
บัดนี้บ่ให้มันยาวสิ
หวานไผ่ผงหวานสายน้ำผึ้ง อืม หวานอีหลีครับ
แม่ยายขี้ข้านยายก็ตำแก้วขึ้นดีๆแล้ว
อืม
แก้วประตูคือแก้ว
คันได้แก้วคันได้แก้วนี่เขาน่าจะเข้ากันเป็นตะไนพี่น้อง มาครับ นำมาแปรรูปเป็นอาหารเหรอครับนี่ อุดหนุนเพิ่นมาครับ มาเสียบๆน้ำกันด้วยครับพี่น้อง อืม